สวัสดีครับ
ไม่ใช่แล้ว
ผม อาร์ตหรือหมอยูฟังเหยิง นี่โกโก้ อืมร้านป้าเองครับ ดู
ร้านป้าเอง อ่าร้านป้าเอง
อยาก
แล้วก็ผมก็มีความสุขมาก ถึงผมไม่หล่อแต่เร้าใจ
นี
นี่
่
แต่ผมอะ
โอ้โหเนนขับรถหัวทิ่มเลย
เอโกโก้มี น้ำแข็งด้วยโหกินแต่
ถ่ายร้านให้เลยถ่ายร้านให้เขาเห็นด้วย
แต่ไม่อ้วนครับ
แม่แม่แม่
ครับที่ร้านป้า มาได้ครับ ตรงนุราย นุรายคลองแวงครับ
นี่ลายคอนแวนต์นี่นี่ลายคอนแวนต์ด้วย
แล้วก็ผมอะ
หน้าวัดหรือหลังวัดบอกด้วย
เอออยู่หลังวัดนุรายครับ มาได้เลยครับ ถ้าใครนึกอยากกินน้ำปั่นโกโก้
อีกห้าบาท
อืม มาได้เลยครับ
มีเหรียญก็ไม่ให้อ่ะ อ้าวหนูก็
แต่ว่า
แล้วไม่ต้องแจ้งตำรวจจับ
ดูนะกุ้งบอกอีกห้าบาทแค่ยี่สิบห้าบาทมันให้สามสิบมันจะให้ทอน
เออ มี สบายดีครับ สบายดี
อะไร
แล้วก็เนี่ย
บ้ามันโรคจิตมันชอบเก็บเหรียญ
ผม
อ้าวเก็บเหรียญมันหนักเลยนะโอ๊ย
ผมเหมือนโดราโดไหม
หมอกุ้งอย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวผัวหนูรักเหมือนเที่ยวที่แล้ว
ถามผมอะ
หนูเก็บได้เป็นร้อยอะใส่กระเป๋าอาบน้ำไงใส่เสื้อตัวนี้เช้ามาแม่งรักเอาแบงค์มาให้กูแบงค์ไว้เหรียญไว้
อืม แล้วก็ผม
เอาเหรียญไปหมดเลยร้อยกว่าบาท
กินก่อน
อ่ะแม่ชอบเก็บเหรียญเอาเหรียญไปจะได้เยอะ
บอกวันนั้นนะกุ้งก็พูดอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้นะเก็บไปดี
อร่อย
ไม่
อร่อยมาก อร่อยจริงๆ
ซื้อหน้ามันอะ
อะไร
แล้วก็
ไปเก็บผักบุ้งมามั้ง
ผม
สิวเนี่ยนะเกี่ยวกับเก็บผักบุ้งเหรอ
เออ จริงก็เหือออกนะพวกเอาผ้าปิดอ่ะ
ผมรู้จัก แค่เนี้ย
ดูปะ
มีขิง แล้วนี่ชื่ออะไรนะ
ย้อยย้อย
ยุ้ย ป้า
ๆกุ้ง
กุ้ง โอ้รู้สึก ดีใจมากที่ มีคนคุยกับผม อืม แล้วก็ผมอะ มีความเชื่อนะ
ดู
ผมมีเสียง
เอาแล้วหน้าสิวขึ้นพี่
ใครๆดูหมอดูได้ ผมไม่เกี่ยง
ฮ่า
ราคา
พี่ดูไม่เป็นหรอกแต่
เอาเท่าไหร่แล้วแต่
ไปโทษกัน
แต่ผม